สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ก็เจอกันวันนี้พี่น้องครับ หลังหวยออกนะครับผม วันที่2แล้วพี่น้อง อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็วันนี้จะพามาเปลี่ยนดินให้ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับ ครับ ไม้อยากสวยนะพี่น้อง แต่ว่า ไม่มีปุ๋ยพี่น้องครับชวนชมต้นนี้ ปุ๋ยรองพื้นไม่มีพี่น้องครับนะ เนี่ย เดี๋ยวไม้มันจะพังเอาเสียเอาพี่น้อง ก็เลยจะมาเปลี่ยนดิน ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะเอาปุ๋ยละลายช้า รองก้นกระถางให้เขาหน่อยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นอาราบิคัมพี่น้องครับ ก็ไม้ก็อยากสวยอยู่พี่น้องนะครับ แต่ไม่มีปุ๋ยกิน การใส่ปุ๋ยพี่น้องครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยละลายช้านะครับ หรือออสโมโคสพี่น้อง ถ้าเราจะมาโรยด้านบน ไม่ต้องโรยหรอกพี่น้องครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวปุ๋ยมันก็ระเหยออกไปตามอากาศนะครับ ถ้าเราจะให้ปุ๋ยละลายช้าพี่น้องครับ เราฝังไว้ก้นกระถางดีกว่านะครับ ใส่ชั้นที่1ใส่ชั้นที่2นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราค่อยหาปุ๋ยอื่นมาใส่แทนพี่น้องครับ ด้านบน ถ้าเราจะเอาปุ๋ยมาโรยพี่น้องครับ อย่างเช่นปุ๋ย8 24 24นะครับ เป็นปุ๋ยละลายไวหน่อยนะครับ เวลาโดนน้ำมันจะละลายไวพี่น้อง เรามาโรยแล้วเราลดน้ำอันนั้นได้พี่น้องครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ย สูตรเสมอออสโมโคส ไม่เหมาะนะครับ บอกเลยไม่เหมาะหรอกพี่น้อง เสียดายปุ๋ยพี่น้องครับ เพราะว่า ชวนชมไม่ได้รดน้ำทุกวันนะครับ เวลารดน้ำ ปุ๋ยโดนน้ำปุ๋ยอาจจะไหลลงไปได้ถึงรากได้ แต่เวลาเราไม่รดน้ำดินด้านบนมันก็จะแห้งไป ปุ๋ยก็จะแห้งเหมือนกันนะครับ ทีนี้มันก็ จะระเหยไปกับอากาศนะครับ พี่น้องครับ ถ้าจะเอามาโรยด้านบนแบบนี้พี่น้อง เปลี่ยนดินให้เขาดีกว่านะครับ ยกขึ้นมาใส่กระถางเดิมเอาปุ๋ยไปรองไว้พี่น้อง ดีกว่านะครับ ถ้าจะให้ปุ๋ยแบบ เอามาโรยด้านบน บอกเลยไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะ เสียดายปุ๋ยพี่น้องนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายก็ได้พี่น้องครับเอามาใส่ไปนะครับ แต่การที่จะ เอาปุ๋ยมาโรยด้านบนนะครับ พี่น้องครับ แล้วรดน้ำนี่ ผมมองว่ามันไม่ดีพี่น้องนะครับ อย่างแรกชวนชมไม่ได้รดน้ำทุกวันนะครับ สองเลยปุ๋ยอยู่ด้านบนนะครับ รากเดินหากินอาหารอยู่ด้านล่าง มันก็ทำให้ชวนชมเรา ไม่สวยเหมือนกันนะครับ พี่น้อง ก็เลยแนะนำนะครับพี่น้องครับถ้าจะใช้ปุ๋ย ละลายช้านะครับสูตรเสมอ13 13 13ลองก้นไว้ ชั้นที่1นะครับ ล่างสุดเลยพี่น้องครับ หลังจากที่เราเอาโฟมหรือสับใหญ่ใส่ลงไป เอาดินใส่แล้วเอาปุ๋ยรองไว้นะครับ แล้วเราก็มาโรย ด้านบนอีกรอบที่2นะครับประมาณ ขึ้นมาค่อนข้างกลางกระถางหน่อยนะครับ2ชั้นก็พอนะพี่น้องครับ แล้วเราค่อยเอาดินกลบลงไปนะครับ ไม้ตัวนี้เหมือนกันพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาใส่ดินใส่ปุ๋ยใหม่พี่น้อง แต่จะใช้กระถางเดิมนะครับกระถางเดิมเลย มีรอยหนูกัดด้วยพี่น้องครับชวนชมนี่ร่องรอยของหนูกินนะครับหนูกัดเล่น รอมันหายก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาพี่น้องครับ รากเส้นไหนที่ควรจะตัดทิ้งผมก็จะตัดทิ้งไปนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนดินให้ปุ๋ยใหม่เรียบร้อยนะครับก็จะเอาน้ำมารดนะครับ และก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้พี่น้องนะครับ ครับผมพี่น้องครับก็สำหรับชวนชมต้นนี้พี่น้อง ผมใช้ สับใหญ่ รองก้นกระถางไว้นะครับ ก็ลองไปนิดนึงพี่น้องครับความสูงประมาณ2นิ้วนะครับผมลองก้นกระถาง ด้วยสับใหญ่นะครับพี่น้อง เพราะว่า มันมีสับใหญ่อยู่พี่น้องครับผมเลือกออกจากสับเล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาดินมาใส่ก่อนพี่น้องใส่ดินไป นะครับประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ประมาณครึ่งกระถางเลยนะครับ แล้วผมจะเอาปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยนี่พี่น้องครับนี่ เอารองก้นกระถางชั้นที่1นะครับพี่น้อง รองก้นกระถางเลยชั้นที่1เลยพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ จะเอาดินกลบ ปุ๋ยนิดเดียว แล้วผมก็จะเอาต้นไม้วางพี่น้องครับเอาไม้วาง แล้วจะโรยปุ๋ยอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับหลังจากนั้นก็จะกลบดินไว้ เอาน้ำมาฉีด ไล่ดินด้านบนออกนะครับเพื่อเช็ครากเส้นเล็กๆที่เราควรจะตัดทิ้งนะครับพี่น้องครับ บางเส้นก็ต้องตัดทิ้งพี่น้องไม่ต้องเอาไว้หรอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินมาใส่กันพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้อง ก็จะ สูงประมาณนี้พี่น้องครับนี่ มันก็จะสูงกว่ากระถางขึ้นมาพี่น้องนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนดินใหม่นะ ผมก็จะเอาดินใส่เลยพี่น้องนะครับ ดินก็เหลือไม่มากหรอกพี่น้องครับเอาปุ๋ยขี้วัวผสมดินผสมสับเล็ก นี่ครับพี่น้องครับ ปุ๋ยชั้นแรกพี่น้องผมใส่ลงไป ผมใช้ประมาณ1กำมือเลยพี่น้องนะครับ1กำมือกว่าๆด้วย สรุปแล้วใช้ประมาณ2กำมือกว่าหรือ3กำมือเลยพี่น้องผมใช้ ประมาณนี้พี่น้องครับผมกำขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ เราจะ ไม่ได้ถอนขึ้นมาบ่อยนะครับ ก็เลยจะใส่ปุ๋ยเยอะหน่อยพี่น้อง ปลูกต่อไปอีกประมาณ 3-6 เดือน3 เดือน 6 เดือนนู่น หรือไม่ก็ เราปลูกไว้อย่างนี้พี่น้องครับนะ เราไม่ต้องไปถอนมัน ผมก็จะเอาดินมากลบด้านบนครับก่อนที่จะเอาไม้มาวางพี่น้องนะครับ ผมก็จะเอาชวนชมมาวางเลยนะครับ แล้วจะเอาปุ๋ยโรย จัดระเบียบให้มันพอดีพี่น้องครับ ให้ต้นไม้มันตรงนะครับ เราค่อยเอาปุ๋ยโรยรอบๆแล้วเอาดิน ยัดเข้าไปกลบไว้ แล้วเอาน้ำมาฉีดด้านบนนะครับเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับนะ นี่ครับผมพี่น้องครับ ก็สำหรับการเปลี่ยนดินไม้ใหญ่แบบนี้พี่น้องนะครับ เราจะนั่งปลูกแบบนี้ไม่ได้พี่น้อง เวลาเราจัดระเบียบเรียบร้อยเราเอาไม้มาวางนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการยืนขึ้นนะครับเราจะต้องมองจากด้านบนลงมานะครับพี่น้องครับ เรานั่งมองแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม้เรามันจะไม่ตรงพี่น้องเราจะต้องมองลงมา จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ เราถึงจะดูออกว่าไม้เรา วางตรงหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยพี่น้องครับรอบที่สองด้านบน ก็จะอยู่ใต้ นี่ อยู่ใต้นี้เลยพี่น้องครับขอบบนนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาน้ำมาฉีด เพื่อไล่ดินด้านบนออกนะครับให้มันไหลลงไปกลบปุ๋ยไว้พี่น้องนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ผมก็เอาน้ำมาฉีด ไล่ดินลงไปเรียบร้อยพี่น้องนะครับ เราจะมองเห็นเลยพี่น้องครับนี่ รากเส้นเล็กๆนะครับ ปลายรากเน่าด้วยพี่น้อง เยอะแยะ อย่างนี้นะครับ ปลายรากเขาจะเน่าจะเปื่อยพี่น้อง เพราะว่ากระถางเรามันเล็กไปนะครับ ไม้ขนาดนี้พี่น้องครับควรจะขยับขยายกระถางไปใหญ่ๆเลยนะครับ ชวนชมนะครับมันโตตามกระถางพี่น้อง กระถางยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งโตเร็วพี่น้องครับระบบรากเดินหาอาหารได้ดีนะครับ ไม้ตัวนี้ก็รอการแต่งรากอีกเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับ จะต้องตัดรากออกแต่ถ้าเราไม่ตัดราก เราจะต้องหาสแลนพี่น้องครับเอาสแลนมาคุมรากซะนะครับ ปิดรากหน่อยพี่น้องเพราะว่าไม้ยังไม่ฟื้นตัวนะครับ และหลังจากนี้เราจะต้องรดน้ำทุกวันพี่น้องครับนะครับ3 วันแรกรดน้ำทุกวันเลยเพื่อให้ดินมันอยู่ตัวพี่น้องครับ เพราะว่า ดินที่ผมใช้ปลูกไม้ต้นนี้ไม่ได้ผ่านการเอาน้ำมาพรมเอาน้ำมาฉีดนะครับพี่น้องครับเราเลยจะต้องรดน้ำทุกวันหน่อยนะครับภายใน3 วันนี้นะครับพี่น้อง รดไปเลยเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับหลังจากนั้นเราก็งดน้ำไปนะครับให้ได้1 อาทิตย์ เราจะต้องรดน้ำเขาก่อนพี่น้องครับนะ ถ้าเราจะแต่งรากเราก็มาแต่งเอาพี่น้องครับมาตัดรากฝอยมันออกหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้อง สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับเราจะปุ๋ยมาโรยด้านบนนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับพี่น้องเปลืองปุ๋ยพี่น้องครับ ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวขี้ควายนะอันนั้นโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด สูตรเสมอนะครับพี่น้องครับของออสโมโคสก็ไม่แนะนำนะครับพี่น้องครับมันสิ้นเปลืองนะครับ สู้เรายกขึ้นมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาไปเลยแล้วปุ๋ยไปรองพื้นไว้ ชั้นที่1ชั้นที่2นะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็ ระบบรากอยากจะมีปัญหานิดนึงพี่น้องครับสำหรับรากฝอยนะครับ เพราะว่าอยู่ในกระถางเล็กเกินไป ทำให้รากเบียดกันติดกระถางโดนความร้อนแล้วมาโดนน้ำ รากมันก็เลยมีเน่ามีเปื่อยบ้างนะครับแออัดเหลือเกินพี่น้องนี่นะครับ พี่น้องครับนะก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้ก็เปลี่ยนไป ดีกว่าปุ๋ยมาโรยด้านบนนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ถอนขึ้นมาแขวนไว้นะครับ เอาไว้ว่างๆพี่น้องครับ เอาไปแขวนไว้ในร่มนะสัก 2-3 เดือนพี่น้องนะครับ ค่อยเอาลงปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับชวนชมพี่น้องครับ ถ้าจะแขวนนะครับ หน้าฝนดีกว่าพี่น้องครับแขวนไปเลยนะครับ หน้าฝนนี่แขวนได้นานพี่น้องครับ ไม่ต้องกลัวไม้เสียด้วยนะครับพี่น้อง นี่รากเน่าเพียบเลยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับก็บายแล้วพี่น้องนะครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่พี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้สองตลาดนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนดินให้เจ้านี้แหละพี่น้องไม่มีปุ๋ยกินนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ